สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP สิบหก Tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาลแปลความหมายด้วยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่หมอแจนนะคะ คลิปนี้นะคะ ราศีพิจิกลัคนาพิจิกนะ ครึ่งเดือนแรกของเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านนะคะ สมาชิกใหม่ที่เข้ามานะคะ แล้วก็สมาชิกเก่าที่กลับเข้ามานะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะเอาละค่ะ ครึ่งเดือนแรกของเดือนมีนาคมนะคะ ดูดวงสถานการณ์รักที่กำลังจะเกิดกับชาวพิจิกลัคนาพิจิกนะคะ วันที่เป็นแบบสากลตะวันตกนะคะ หรือว่าคุณจะยึดถือเป็นแบบโหราศาสตร์ไทย ขึ้นอยู่กับนะคะความเชื่อของคุณนะคะ ดาวศุกร์ดาวจันทร์ดาวอาทิตย์ชมคลิปนี้ได้นะคะ พลังงานของคุณนะ Judgment พลังงานคนของคุณนะ Knight of Cups นะ สถานการณ์ความสัมพันธ์นะ Five of Pentacles นะ แล้วก็แนวโน้มความสัมพันธ์นะ Six of Swords ราศีพิจิกลัคนาพิจิกนะ ตัวคุณเนี่ยนะคะ เหมือนว่าคุณอะเจอใครบางคนที่แบบปิ๊งรักกระทันหันนะคะ คุณรู้สึกเหมือนว่า เออ คุณ in love กับคนคนนี้นะ เหมือนว่าคุณอะเจอคนคนนี้นะ อาจจะเจอผ่านงานก็ได้ เจอผ่านการคุยกันพบปะพูดคุยกันเจอเจอหรืออะไรก็แล้วแต่คุณรู้สึกเหมือนว่า เหมือนคนนี้เป็นคนที่คุณรอคอยนะ สถานการณ์เนี้ยตอนนี้คุณรู้สึกสิ่งนั้นนะคะ คุณรู้สึกว่าอยากให้ความสัมพันธ์เนี้ยนะมันพัฒนาไปนะ มีการกระทำอะไรบางสิ่งบางอย่างนะ เป็นไปสิ่งอย่างที่ใจคุณคิดเนี่ย ตัวตนของคุณกำลังคิดสิ่งนี้อยู่ เหมือนว่าโอเค คุณอาจจะโสดมานานมากๆเลย และคุณก็เจอคนนี้นะคะว่าเออใช่แน่เลย คนนี้แหละที่ฉันกำลังคุยที่ฉันกำลังดูอยู่หรือที่ฉันกำลังเจอหรือร่วมงานอยู่ ทั้งๆที่บางครั้งนะคะ ความรู้สึกเนี้ยมันผุดขึ้นมาแล้วคุณก็นึกถึงวันที่แบบเออเราจะได้แต่งงานกัน เราจะได้อยู่ด้วยกันนะคะเราอยากจะให้ความสัมพันธ์ของเราเนี่ยมันพัฒนาไปแบบราบรื่นเลย เพราะฉันมีเซนส์รู้สึกมีลางสังหรณ์ว่าคนนี้แหละเป็นคู่ของฉันเป็นเนื้อคู่ของฉัน เป็นคนที่ฉันรอคอยมานานแสนนานนะคุณอาจจะรู้สึกสิ่งนั้น ทีนี้ไอ้ความรู้สึกหรือเซนส์หรือลางสังหรณ์ของเราเนี่ยนะเราอาจจะแบบเราอาจจะแบบเจอใครสักคนที่เรารู้สึกชอบรูปร่างหน้าตาเขาเราก็อาจจะคิดสิ่งนั้นได้นะคะในความคิดหรือความรู้สึกของเราที่จินตนาการไปอะนะคะ ไปได้ไกลเลยนะคะวันยันวันที่เราจะแต่งงาน แต่ในความเป็นจริงนะคะมันจะเป็นไปได้หรือไม่ได้ขึ้นอยู่กับนะคะทีนี้เราจะย้อนกลับมาการกระทำนะคะคุณก็เลยรู้สึกว่าอ๋อเดี๋ยวก่อนนะไม่ได้ยังไม่ได้นะคะ คุณก็เลยรู้สึกว่าเหมือนเหมือนแบบพังสิ่งที่เราจินตนาการมาตะกี้นะคะเราจะม้วนเก็บก่อนนะว่าสิ่งที่เราคิดจินตนาการไปไกลเพื่อแพ้วิลิสมาราเลยนะคะ ว่าโอ๊ยความสัมพันธ์ฉันจะโรยด้วยกลีบกุหลาบเราจะแต่งงานกับสิ่งนั้นสิ่งนี้นะพังสิ่งนั้นไปก่อนนะคะเหมือนว่าอุ๊ยไม่ได้แล้วกลับมาอยู่กับสถานการณ์ความเป็นจริง คุณบอกว่าคุณจะดูการกระทำนะคะคุณจะเก็บนะรายละเอียดทุกอย่างเลย การกระทำของคนคนนี้ และก็ก็การกระทำของคุณว่าเอ้ยมันจะเป็นไป มันจะเป็นไปในลักษณะจริงไหมนะคะเหตุการณ์สิ่งที่หมอพูดเนี่ยมันไม่จำเป็นนะคะว่าคุณจะเจอคุณกำลังจะเจอครึ่งเดือนแรกของมีนาคมหรือบางคนคุณเจอคนคนนี้แหละนะมานานแล้วนะคะพิจิกนะคณะพิจิกนะคะ ทีนี้มาดูสถานการณ์คนของคุณนะคะคนของคุณเนี่ยนะเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะเขาอาจจะเป็นคนที่แบบว่าเวลาเราพูดคุยเนี่ยดูเหมือนว่าเออเข้าอกเข้าใจเราด้วย ด้วยความลึกซึ้งนะเข้าอกเข้าใจถึงจิตวิญญาณของเราเออห่อหมกกับเราดีดีนะอะไรสิ่งนี้นะดูเหมือนเขาเข้าใจเราเลยนะคะมองตารู้ใจอะไรสิ่งนี้นะเป็นคนที่มีเสน่ห์เป็นคนที่อบอุ่นอ่อนโยนนะคะ ทีนี้แต่จริงๆคนคนนี้ในความสัมพันธ์นะนะคะเขาเป็นคนรักคนยากและก็บางครั้งนะคะเขาอาจจะทำตัวที่แบบว่าไม่บอกอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะคิดเครียดและก็ขี้กังวลด้วยนะในความสัมพันธ์นี้เขาอาจจะทำให้คุณรู้สึกสิ่งนั้นบางครั้งเราเหมือนรู้รู้ใจกันแต่บางครั้งคุณเหมือนรู้สึกว่า ฉันน่ะไม่รู้จักเขาเลยอะไรสิ่งนี้นะคะมันก็เลยทำให้ความรักหรือความสัมพันธ์นี้มันยังเป็นความรู้สึกของความคลุมเครือนะคะบางทีก็อาจจะมีสถานการณ์ที่เขาและคุณเนี่ยอยู่ไกลกันบางครั้งก็อาจจะมีเวลาที่ ไม่ค่อยได้พูดไม่ค่อยได้พูดจาไม่ค่อยได้ติดต่อสื่อสารในความสัมพันธ์เนี่ยนะคะมันเป็นความสัมพันธ์ที่เหงาโดดเดี่ยวน้อยเนื้อต่ำใจและก็ไม่ได้ตอบโจทย์หรือไม่ได้เติมเต็มไม่ได้มาเติมเต็มเรานะคะ จากครั้งแรกที่เราจัดฉากซะอย่างดีในจินตนาการเราใช่ไหมคะว่าคนนี้จะต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนั้นอย่างนี้ในความเป็นจริงนะคะห้าเหรียญเนี่ยในความสัมพันธ์นะคะเหงาโลนลี่โดดเดี่ยวไม่ค่อยได้โทรหาไม่ได้ให้แสดงออกความรู้สึกนะคะมีแต่เรื่องเครียดเรื่องกังวลนะคะเราอยากจะใจแข็งตัดคนนี้ออกไปจากความรู้สึกตอนนี้คุณกำลังคิดสิ่งนี้มากกว่านะคะ อันนั้นอาจจะเป็นสตอรี่ของความรู้สึกนึกคิดมาตั้งนานและพอช่วงนี้คุณคิดว่าคุณจะทำอะไรบางสิ่งบางอย่างแล้วนะหนึ่งฉันอยากได้แฟนหรือความรักความสัมพันธ์ที่ สามารถมาหาฉันได้สามารถพาฉันไปเที่ยวไปดูหนังกินข้าวฟังเพลงซื้อดอกกุหลาบให้ฉันได้มีความโรแมนติกเวลาที่ฉันต้องการไม่ใช่เขาไม่มีการกระทำอะไรเลยหรือคนที่อยู่ไกลปล่อยให้ฉันรู้สึกเหงาโดดเดี่ยวเปล่าเปลี่ยวฉันรู้สึกเหมือนตัวเองไม่ได้ไม่เขาไม่ได้ต้องการฉันฉันรู้สึกด้อยค่าตัวเองนะคะฉันรู้สึกเหมือนว่า เขาไม่ได้เติมเต็มอ่ะมีเข้ามาทำไมวะเพื่อไม่ได้มาเติมเต็มฉันเพื่อมากัดกร่อนกินใจฉันนะคะ อ่ะยกตัวอย่างเช่นสมมติเรามีเงินสิบบาทแต่เราอยากมีแฟนเราก็อยากทำไมคะเอาเงินมาแชร์กันเราจะได้มียี่สิบบาทแต่คนคนนั้นกลับมาเอาห้าบาทของเราเขาก็เราก็เลยเหลือห้าบาทนะคะปกติเราอยู่ได้ด้วยตนเองนะคะเรามีความสุขดีแต่เราอยากได้แฟนได้ความรักเราอยากได้ความหวานมาเติมเต็มใจเรานะหมอแจนอ่าใช่แน่นอนความรักเราก็อยากได้ความโรแมนติกความหวานกันเอาใจใส่แต่นี่ นะคะเราหาคนที่เขาจะมาเอาจากเราไปมาเอาพลังงานจากเรามาเอาเงินจากเรามาเอาแบตเตอรี่จากเราไปแล้วตัวเรารู้สึกด้อยค่าเมื่อเขาไม่ได้ทำสิ่งนั้นให้เราเหมือนกันเหมือนว่าเขาไม่ได้พยายามเพื่อจะมีเราอะพยายามที่จะโทรคุยกับเราพยายามที่จะหาเราหรืออยู่ไกลก็ลืมเราไปแล้วว่ามีเรายังอยู่ในโลกใบนี้ที่เขาจะเป็นจะต้องโทรหาจะต้องดูแลหรือคิดถึงฉันบ้างนะคุณก็เลยรู้สึกว่าโอ้เฮ้ยอะไรวะเนี่ยเหตุการณ์นี้นะคะ ไม่ว่าจะผ่านมานานแค่ไหนขึ้นอยู่กับว่าคุณไปเจออะไรสิ่งไหนมานานแค่ไหนแต่ละคน ยังไม่ได้ดูดวงส่วนตัวให้ทั้งคุณและคนของคุณนะคะอันนี้เราอ่านตามไพ่นะจ๊ะใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะเพื่อนๆ นะคะตอนนี้นะคุณกำลังจะพิจารณาว่าเออทำไมฉันจะต้องไปรู้สึกนะคะมี passion หรือต้องการว่าให้ความสัมพันธ์คนนี้ทำอะไรบางสิ่งบางอย่างเพื่อให้ความสัมพันธ์ฉันและเขาเนี่ยมันพัฒนาไปในอนาคตคุณจะมาทบทวนแล้วว่าอ้าวฉันทำไมจะต้องปล่อยให้ตัวเองเหงาทำไมต้องปล่อยให้ตัวเองมาถามหาคุณค่าตัวเองวะทำไมฉันไม่ต้องทำไมฉันไม่ตัดไอ้คนที่มันแบบความสัมพันธ์คลุมเครือไม่ให้ค่าฉันไม่เห็นค่าฉันเนี่ยฉันเป็นตั้งราศีพิจิกนะแกควรจะเห็นค่าฉันอะไรสิ่งนี้นะคะ นะคุณก็เลยรู้สึกว่าเดี๋ยวฉันต้องทบทวนใหม่แล้วฉันจะต้องตัดบางสิ่งบางอย่างที่ฉันรู้สึกว่าไปมี passion ไปหลงเสน่ห์หรือไปรอคอยที่จะให้เขาทำงานในความสัมพันธ์ในความเป็นจริงหรืออะไรบางสิ่งบางอย่างฉันจะไม่ใช้อารมณ์ความรู้สึกแล้วนะว่าเออเจอเนื้อคู่อดีตชาติเจอแบบนั้นแบบนี้หรือคิดจินตนาการไปแล้วมันก็เลยทำให้เราอะนะคะเผลอคาดหวังกับสิ่งที่เราคิดและจินตนาการไปในความเชื่อหรือ sense ของเรานะคะอันนั้นนะคะหมอถึงบอกว่าปิดฉากนั้นปิดฉากความเชื่อของเราปิดฉาก sense ของเรานะมองจากสถานการณ์จริงและก็ความเป็นจริงนะหมอถึงบอกว่าสิ่งที่เราคิดในหัวที่เราจินตนาการอะไรบางอย่างนะลบรูปนั้นออกให้หมดลบสิ่งนั้นออกหรือความคิดความทรงจำความเชื่อในหัวเรานะออกเพราะเราหลงไปเชื่อความคิดจินตนาการของเราแล้วเผลอไปคาดหวังว่าเขาจะต้องทำสิ่งนั้นสิ่งนี้สิ่งนี้สิ่งนั้นแล้วเราก็ผิดหวังเมื่อเขาไม่ได้เป็นไปอย่างนั้นนะคะเรากำลังจะทบทวนอยู่ว่าเออเฮ้ยว่าน่าจะจริงนะคะในอารมณ์ตรงนั้นไปนะจริงหรือเปล่านะคะไปพิจารณานะบางครั้ง เอ่อเราอาจจะไม่เข้าใจนะคะว่าที่เราไม่ได้ยังหวังไม่ได้ยังใจนะคะเพราะเราสร้างความหวังของเราขึ้นมาในอนาคตไปไกลๆเลยในความสุข และเราก็มันจะน่ากลัวตรงที่เราไปเชื่อว่าสิ่งนั้นจะเกิดขึ้นและพอคนนั้นไม่ทำสิ่งนั้นใช่ไหมคะเราก็จะรู้สึกไม่พอใจนะคะ คุณต้องดูว่าสิ่งเนี้ยที่คุณเป็นเนี่ยนะคะ หรือกำลังเกิดขึ้นกับชีวิตคุณเนี่ยนานแค่ไหนแล้วนะคะถ้าคุณเป็นสิ่งนี้ตอนนี้คุณกำลังทบทวนว่าฉันจะไม่เป็นสิ่งนั้นนะคุณจะเข้าใจว่าอ๋อฉันจะต้องพังการสร้างจินตนาการของฉันออกนะคะจะจะแยกออกอ่ะจะแยกว่าอ๋ออันนั้นฉันจินตนาการไปเองว่าเขาเป็นสิ่งนั้นสิ่งนี้กับฉันไม่เกี่ยวอะไรเลยนะฉันจะดูการกระทำของเขาว่าเขาอยากได้ฉันเป็นแฟนไหมการกระทำของเขาเนี่ยฉันให้ค่าเขาแค่ไหนหรือถ้าฉันคาดหวังอยากให้เขาทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ในความเป็นจริงเขายังไม่ได้ทำอะไรเลยคุณก็เลยมาดูว่านะการกระทำของตัวเองใช่ไหมความคิดของตัวเองใช่หรือเปล่าความเชื่อของตัวเองใช่ไหมจินตนาการของตัวเองใช่ไหมมันทำให้เรารู้สึกเจ็บปวดเสียใจกับใครบางคน ทีนี้มันมี energy พลังงานที่แบบว่า เรานะคะ ไปรู้สึก <laughs> นะไปรู้สึกสิ่งนี้ไปรู้สึกสิ่งนี้นะมีมีอาจจะมีแค่หนึ่งคนแค่หนึ่งพลังงานก็ได้นะคะ ที่แบบว่าเราอะนะไปรู้สึกเหมือนว่าเราอะอาจจะไปชมคลิปช่องไหนสักช่องหนึ่งนะที่แบบว่าลักษณะคู่หรือเนื้อคู่นะคะหมอถึงบอกว่า บางครั้งอ่ะไม่อย่าอย่าไปดูดวงส่วนตัวหรือไปดูดวงนะคะว่าคู่หรือเนื้อคู่จะมีลักษณะแบบไหนนะคะและเรานะมักจะจำสิ่งนั้นถ้ายิ่งเป็นฟังตามช่องและดูดวงแบบภาพรวมนะดูดวงแบบรวมนะและเราจำไว้และเราไปทึกทักนะคะเราไปเจอใครบางคนเราจำใส่สมองว่าเนื้อคู่เราจะมีลักษณะแบบนั้นแบบนี้สิ่งนี้ความเป็นจริงนะมันเป็นสิ่งข้อห้ามห้ามไปดูและห้ามไปฟังยึดไว้นะคะและเราก็จะไปเจอสามีของใครบางคนนะคะหรือคนที่ไม่ต้องการมีแฟนที่เป็นตัวเราอะนะและไปทึกทักไปยึดกับเขาไปหลงเสน่ห์เขาไปเชื่อตามความเชื่อที่มันไม่เป็นความจริงว่าคนนี้เป็นคู่เราเราก็ไปทึกทักว่าคนนี้คู่เราซึ่งเขามีเมียอยู่นะเขามีสามีเขามีภรรยาอยู่อย่างเงี้ยแล้วมันจะทำให้เป็นไฟเผาลนในจิตใจเราเราก็ยึดก็เชื่อสิ่งนั้นไปนะคะว่าคนนี้แหละต้องเป็นคนของฉันเราก็รอว่าเมื่อไหร่เขาจะเลิกกับแฟนของเขาเลิกกับเมียเขาเลิกกับผัวเขาเพื่อมาชอบเราเฮ้ยถ้าคนที่มีความเชื่อสิ่งนี้อันตรายที่สุดในโลกเลยนะคะอันนี้หมอพูดแล้วก็เตือนไว้นะคะ ถ้าคุณกำลังเป็นอยู่นะคะ นะคะหมอบอกเลยนะถ้าใครที่จะดูคู่หรือเนื้อคู่เนี่ยคุณจะต้องมีคนคนนั้นที่คบกับคุณแบบรักกันแล้วที่แบบจะวางแผนแต่งงานเวลาที่เขาไปดูฤกษ์แต่งงานว่าเป็นคู่กันไหมเขาจะได้รู้ว่าเออจะปรับตัวอย่างไรเพื่อให้มันไปด้วยกันได้นะคะส่วนใหญ่จะเป็นสิ่งนั้นเวลาเขาไปดูคู่หรือเนื้อคู่หรือดูฤกษ์แต่งงาน แต่บางคนนะคะเราหมอรู้แหละว่าเราก็อยากจะมีแฟนเราอยากจะรู้ว่าแฟนเราเป็นแบบไหนสิ่งไหนมันไม่ใช่สิ่งนั้นนะคะเราตัวเราเนี่ยมีแรงดึงดูดกับเพศตรงข้ามหรือถ้าเราอยากจะมีแฟนอายุเราเนี่ยนะอ่า คนอื่นอ่ะเขาเชื่อเราหรือเปล่าว่าเราโสดนะในรูปร่างหน้าตาของเราอายุของเราเนี่ยนะเรามีแรงดึงดูดพอไหมที่จะมีแฟนที่จะมีความรักถูกไหมคะและความเชื่อมันก็เป็นตัวแปรด้วยนะโดยเฉพาะมันจะอันตรายสำหรับคนที่คิดว่าเรารู้สึกเหมือนมีเซนส์มีสัญชาตญาณความแม่นยำของเราบอกเลยนะถ้าเราเป็นหมอดูอันนี้ยิ่งจะน่ากลัวเลยนะคะจะบอกให้ถ้าเราเป็นหมอดูเราดูดวงเนี่ยนะคะเราดูได้แต่ถ้าเราจะใช้เซนส์ของเราเพื่อหาคู่เพื่อแต่งงาน no ใช้ไม่ได้นะคะหมอบอกเลยเราไม่ได้มีพรสวรรค์พิเศษที่จะบอกว่าคนนั้นคนนี้เป็นคู่ของเราแต่ถ้าเราใช้สิ่งนี้ส่วนใหญ่คุณจะผิดหวังมักจะไปรักผัวของคนอื่นมักจะไปรักคนที่เป็นไปไม่ได้และคุณก็จะเจ็บปวดเสียใจอันนี้มันจะเป็นวิบากนะคะอันนี้จะบอกบอกให้ฟังให้ดูเหตุการณ์การกระทำของผู้ชายคนนั้นถ้าเราสวยเรามีเสน่ห์ถูกไหมคะ คนนั้นจะมาจีบเรามาชอบเราที่หน้าตารูปร่างของเราไม่สามารถจะใช้เซนส์คำนวณไปได้เลยว่าคนนี้คนนั้นเป็นคู่แล้วเขาจะทำสิ่งนั้นสิ่งนี้แล้วคุณก็จะผิดหวังเสียใจซ้ำซากซ้ำซากซ้ำซากนะคะอันนี้หมอขอเตือนเลยไพ่ขยายแนวโน้มในอนาคตนะคะถ้าคุณผ่านสิ่งนี้ไปได้นะมีความมั่นคงทางอารมณ์นะคะแล้วก็ควบคุมอ่ะควบคุมนะคะความร้อนความเย็นของอารมณ์ของตัวเองเนี่ยนะคะว่าต้องการสิ่งนี้มากๆพอไม่ได้เราก็รู้สึกจะทำตัวเหมือนเย็นชาและเราก็รู้สึกเหมือนว่าเราไปรักใครสักคนหนึ่งที่มีคนของคนนั้นนะคุมไว้แล้วเขาไม่สามารถเดินทางมาหาเราได้เนี่ย ถ้าคุณกำลังเป็นสิ่งนี้อยู่ไพ่ตัวตนของคุณที่ขยายนะมันมีไพ่ของ Tower ขึ้นมานะคะ Tower คือการกระทำนะคะ Judgment เนี่ยนะคะขยาย Judgment เนี่ยการกระทำของเรานะเราคิดสิ่งนี้ใช่ไหมเราถึงให้ตัวเองเป็นสิ่งนี้ใช่หรือเปล่านะถ้าเกิดว่าเรานะดูจากการกระทำของตัวเราเองและทำไมคะแรงดึงดูดของตัวเราถ้าคนนั้นเขาสนใจเราเขาก็จะทำไมคะทำบางสิ่งบางอย่างให้ชัดเอชัดเจนเองเราไม่สามารถทึกทักใครได้นะคะในความเชื่อหรือเซนส์ของเราว่าคนนี้เป็นเนื้อคู่จากอดีตชาติและจิตใจเราก็ไปเฝ้าอ่าพะวงสิ่งนู้นสิ่งนี้อยากจะให้มันไปเกิดไปตามเซนส์ไปตามอะไรของเรามันใช้ไม่ได้กับการหาคู่หรือเนื้อคู่ของตัวของเราเองอันนี้หมอขอบอกและเตือนเพื่อใครนะคะจะผ่านมาฟังคลิปนี้ที่เป็นคนรู้สึกว่าตัวเองมีเซนส์ฉันทายเซนส์ให้คนอื่นหรือฉันดูดวงคนอื่นเออแม่นมากเลยนู่นนี่นั่นแต่คุณไม่สามารถใช้สิ่งนี้กับตัวคุณเองได้อันนี้นะเป็นความลับที่ไคลแม็กซ์ที่สุดที่คุณควรได้ฟังถ้าคุณได้มาฟังถือว่าคุณโชคดีที่ได้ฟังตรงนี้นะคะเพราะวันนี้ Tower มันเหมือนว่าสิ่งที่หมอแจนพูดหรือบอกให้คุณไปเนี่ยคุณจะเข้าใจนะ Tower แปดไม้เท้าแล้วก็สิบเหรียญเนี่ยที่ขยาย ตัวตนของคุณเนี่ยวันนี้นะคะอันนี้หมอบอกอธิบายไว้ชัดเจนนะเผื่อว่า มีหมอดูบางคนที่ยังโสดหรือว่ากลับมาเป็นม่ายเนี่ยแล้วเขารู้สึกว่าเออมีใครคนใดคนหนึ่งที่เป็นคู่ของเขาหรืออะไรแล้วแต่ มันทำให้ความสัมพันธ์นี้รอคนคนนี้มาเนิ่นนานหรือความสัมพันธ์ที่มันเป็นไปไม่ได้นะคะว่าทำไมฉันพูดทักคนนั้นคนนี้มันถึงถูกต้องไปหมดนู่นนี่นั่นเนี่ยนะคะอันนี้แหละเขาจึงบอกว่ามันเป็นข้อ limit หรือข้อจำกัดนะคะพระเจ้าหรือเบื้องบนน่ะไม่ให้สิทธิ์คุณตรงนั้นหรอกที่คุณจะมองว่านะใน เจ็ดพัน ล้านคนเนี่ยใครคือคู่ของคุณหรือเนื้อคู่ของคุณแม้แต่ลักษณะท่าทางนะคุณก็ไม่สามารถที่จะรู้ได้อันนี้หมอบอกเลย ความเป็นจริงนะคะ ส่วนใหญ่ใครที่ทายภาพรวมๆที่แบบ โลกเรามันจะเกิดสิ่งนั้นสิ่งนี้อันนั้นเขาทายภาพรวมแบบกว้างกว้างมากนะคะกว้างมากนะไม่เจาะจงนะคะเราไม่ใช่ตาทิพย์ที่แบบว่าเออเราจะดูว่าคู่เราคนนี้คนนั้นคนนี้คนนั้นส่วนใหญ่ถ้าใครที่รู้ตรงนั้นนะคะเราจะเจอมักจะเป็นคู่กรรมคู่เวรคู่กรรมที่เราเอาใจไปประวัตินะคะ เอาใจเราไปผูกเพราะเราจะต้องชดใช้เวรกรรมหรือวิบากกรรมแล้วความรักครั้งนั้นก็จะไม่สมหวังนะคะอันนี้อาจจะเป็นข้อความบางสิ่งบางอย่างที่ใครบางคนจะต้องได้รู้หรือรับทราบนะราศีพิจิกลัคนาพิจิกนะคะเอาละค่ะหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์แล้วก็เป็นสิ่งที่ปลดล็อกนะปลดล็อกนะจ๊ะในใจหรือความรู้สึกของใครบางคนนะคะดูที่การกระทำนะคะดูที่การกระทำของตัวเองและการกระทำของบุคคลนั้นไม่สามารถใช้เซนส์ใช้สัญชาตญาณอะไรได้เลยนะคะคู่และเนื้อคู่เพราะไม่งั้นเราจะอยู่ในโลกของ ห้วงฝันจินตนาการนะคะความสุขอยู่ในโลกสมมุติและความเป็นจริงนะคะเรารู้สึกนะ Five of Cups เอ่อ Five of Pentacles เนี่ยนะคะเห็นไหมคะเหน็บหนาวอยู่ในท่ามกลางหิมะนะไม่ได้รับความรักความอบอุ่นนะคะขาดแคลนหรือด้อยค่าตัวเองนะคะถ้าสถานการณ์เนี้ยในแนวโน้มในอนาคตเนี่ยถ้ามันผ่านไปเราเข้าใจแล้วเราจะใช้ชีวิตอยู่ปกติในความเป็นจริงและเวลามีคนเข้าหาเราเราจะดูการกระทำเราจะไม่ใช้เซนส์ไม่ใช้สัญชาตญาณอะไรที่บอกนำหน้าไปเราจะดูการกระทำของคนนั้นและความเป็นจริงที่เราได้รับก็เป็นสิ่งนั้นแหละนะคะของความเป็นจริง โอเคนะเอาละค่ะ นะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะเพื่อนๆไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสถานการณ์รักในครึ่งเดือนหลังของเดือนมีนาคมคลิปนี้หมอแจนไปก่อนขอบคุณและสวัสดีค่ะ